สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch ครับ ประจำวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้เราก็มา พูดคุยก่อนเกมศึกชิงแชมป์สโมสรโลกรอบรองชนะเลิศนะครับ ผมเชลซีเจอกับ ฟลูมิเนนเซ่นะครับ เตะกันในคืนวันอังคารในเวลา ตีสอง ตรงนะครับ ผมก็ ถ้าใครไม่ได้ตื่นดูก็มาฟัง After the Match ได้นะครับ เดี๋ยวโอเค มันจะเป็นเกมที่แบบโอเค ต้อง เก็บรายละเอียดและต้องดูว่ารูปเกมเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ผมก็ยังไงก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับ อยากจะได้สัก100ไลค์สักครั้งหนึ่งนะครับ ผมนะก็ กับช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ ผมนะเรา ไปรับชม ไปรับฟังเรื่องของบทสัมภาษณ์ใช่ไหมนะครับ ผมนะก็ ก่อนไปฟังแล้วกันนะก็อยากจะบอกว่าเกมเนี้ย คือความรู้สึกผมนะ เกมที่แล้วอาจจะกังวลนิดหนึ่งแต่ว่า พอเป็นเกมเนี้ยผมว่า โอเคแหละขาดเลียมดีแลบกับรีไวโควิลที่ติดโทษแบนแต่ตัวอื่นเนี่ย ผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยกังวลเหมือนเกมที่เจอกับ ทางพาเมรัสไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่า แดนกลางของเราอะครับก็คือเราขาดไกเซโดไปมันแบบ มันทำให้กลางของเราตัดเกม คู่แข่งไม่ค่อยได้นะครับผมบางทีก็หลุดไป ถึงแดนหลังทันทีอะไรเงี้ยครับไม่มีตัวที่คอยเก็บกวาดก่อนที่จะไปถึงแนวรับของเราอะนะครับผมดังนั้นเนี่ยเกมพรุ่งนี้เนี่ย เกมคืนวันอังคารเนี่ยคือถ้าเตะที่สหรัฐมันวันจันทร์ไงแต่ว่า ถ้ากลับบ้านเรามันก็วันอังคารใช่ไหมนะครับผมนะ ก็คือ เกมกับพาเมรัสเกมที่แล้วเนี่ยมัน อาจจะแบบอย่างที่ว่าครับคือถ้าไม่ได้ประตูชัยจากมาโลกุสโตเนี่ยไม่รู้จะอาจจะต่อเวลาพิเศษด้วยซ้ำนะแต่ว่า โอเคได้ประตูชัยแล้วก็ทำให้เราเข้ารอบมานะครับผมดังนั้นเนี่ยเกมวันพรุ่งนี้ครับ คือ ผมคิดว่าอาจจะออกมาในทรงแบบ ตอนเราเจอกับเบนฟิก้าครับทรงประมาณนั้นนะครับ แต่ผมอยากจะ คือถ้าเชลซีในเกมนี้นะ สามารถทำให้ ภาพจำในเกมกับอย่าง พาเมรัสหรือเบนฟิก้าอะไรเงี้ย มันหายไปก็คือแบบ เรามักจะเสียประตูใช่ไหมยิ่งเกมกับพาเมรัสเนี่ยชัดมากแบบครึ่งหลังเปิดมาให้เขาบุกใส่คือถ้าครึ่งแรกเชลซีขึ้นนำก่อนเนี่ย เกมวันพรุ่งนี้นะครับจะดูว่าเชลซีรักษาสกอร์ได้ไหมเพื่อไม่ให้เสียประตูครับแค่นั้นเลย นะครับ คือถ้าเราจัดการตรงนี้ได้รับมือได้อยู่หมัดนะกับเกมรุกของ ฟลูมิเนนเซ่เนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับเราในการเข้ารอบชิงนะครับ มันเทียบไปแล้วมันไม่เหมือนกับสายอีกฝั่งนึงครับที่ อีกคู่นึงก็คือเปเชกับเรอัลมาดริด อันนั้นน่ะโอ้โหมันศึกใหญ่จริงๆอ่ะคือ2ทีมนั้นนะใครเข้ามาเจอถ้าเชลซีผ่านได้นะ คือเชลซีเราก็ต้องเป็นรองครับเป็น underdog ไปโดยปริยาย นะครับผมนะไม่ใช่ทีมเต็ง นะครับ เพราะว่าเส้นทางของเรามันดูแบบ มันเจอง่ายครับเจอ2ทีมจากบราซิลเลยนะทั้งพาลเมรัสกับฟูมิเนนเซ่แล้วก็1ทีมจากโปรตุเกสในรอบ16ทีมก็คือเบนฟิก้าใช่ไหม เราเจอ ฟลาเมงโก้ไปแล้วทีหนึ่งเราแพ้ไปนะครับผมทีมจากบราซิลเนี่ย แล้วตอนเนี้ย เราเจอ3ทีมเลยนะครับผมบักจากบราซิลทั้งนั้นแล้วก็ ข้อดีของคู่นี้นะครับผมก็คือถ้าใครชนะไปเนี่ยในเกมรอบชิงจะใส่เสื้อทีมเหย้าเลยนะเป็นทีมเหย้านะครับผมเท่าที่ผมดูนะ มันจะใส่เสื้อทีมเหย้านะครับผมดังนั้นเนี่ย ตลอดช่วงรอบต่างๆที่ผ่านมาเชลซีเนี่ยเหมือนใส่ทีมเยือนตลอดเลยอย่างเกมนี้ก็เช่นกันครับใส่ทีมเยือนนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำเงินเลยหรือว่าจะเป็นชุดสีขาวนะครับผมนะก็ต้องดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับผมดังนั้นเนี่ย คือเกมเนี่ยผมพูดตามตรงมันไม่กังวลเท่ากับเกมที่แล้ว ผมพูดแค่นี้นะไม่กังวลเหมือนเกมที่แล้ว เกมนี้ถ้าเราคุมเกมได้คุมสถานการณ์ได้จัดการเกมรุกได้จบเลยครับไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ไม่ต้องกังวลว่าเกมรุกของฟูมิเนนเซ่จะ อันตรายมาก เหมือนกับ พาลเมรัสหรืออะไรคือไม่ต้องอะไรมากขนาดนั้นครับไม่ต้องกังวลนะครับทีนี้เนี่ยเจอลูกพี่ใหญ่ใช่ไหมอย่างเตียโก้ซิลวาก็คืออาจจะทำให้แบบ เราอาจจะเจาะได้ยากหน่อยนิดนึงนะเพราะว่า ผมว่าการเจอทีมอย่างเงี้ย การมีเลียมดีแลบอยู่ข้างหน้ามันก็จะดีแบบนึงตรงไหนรู้ไหมคือแบบอย่างน้อยให้เจ้าเปโดน่ะเป็นตัวอาวุธชิ้นที่2ที่คอยโจมตีอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่เลียมดีแลบครับเลียมดีแลบนะก็คือแบบคอย ค้ำกับกองหลังคือทำให้กองหลังเนี่ยต้องโฟกัสเขาตลอดแล้วมันเลยทำให้ไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์เนโต้หรือคนที่เติมขึ้นมาช่วยอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะโจมตีอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมเนี่ย พอขาดเลียมดีแลบไปเนี่ยมันแบบ มันอาจจะ คือเขาอาจจะโฟกัส ทั้งหมดก็ได้อะไรแบบนี้คือโฟกัสนักเตะแนวรุกของเราแต่ว่า มันไม่ทำให้สมาธิหรือการรับมือกับเกมรุกของเรามันแบบมันไม่เหมือนตอนมีเลียมดีแลบอ่ะเข้าใจปะแต่ว่าโอเคเจาเปโดมารอบเนี้ยเกมที่แล้วนะแสดง ศักยภาพได้เยอะนะฝีเท้าหรือฟอร์มของเขาอ่ะ คือข้อดีของเขาคือเกมตั้งแต่ดูมาทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยกองหน้าเราเก็บบอล อาจจะไม่เยอะมากแต่เจาเปโดแค่เกมเดียวครับ มันทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเกมข้างหน้าเนี่ย มันดูแบบปลอดภัยกับเรานิดนึงตรงที่แบบเปิดไปโอเคเจาเปโดอย่างน้อย ตันกับกองหลังหรือสามารถเก็บบอลได้อะไรเงี้ยแล้ว คล้ายๆแบบ link up กับเพื่อนได้อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนแบบ เวลาแจ็คสันมันได้บอลเราต้องลุ้นมันว่ามันจะผ่านไหมต้องลุ้นว่ามันจะจ่ายให้เพื่อนได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เจ้าเปโดเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ต้องกังวลจุดนี้ของเขาเลยนะครับผมใครจะมองไงตอนสถิติต่างๆเอาเป็นว่านะช่องผมนะผมพูดสารภาพตามตรงเลยคือผมไม่ได้ใส่ใจสถิติเลยนะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นยังไงมายังไงเนี่ยผมไม่สนใจเลยนะเพราะว่าทุกคนพอมาเชลซีเนี่ย มันเหมือนเก็บสถิติใหม่อะ สิ่งที่ผ่านมามันแทบจะไม่ได้พิสูจน์อะไร รู้แค่ว่าเนี่ยเขาทำได้ดีแบบนี้แต่พอมาอยู่เชลซีอ่ะ นักเตะอย่างเนี้ยไม่ใช่แบบนักเตะสตาร์หรือย้ายมาเลยเพราะว่านักเตะแบบนี้มันต้องยกระดับอีกขั้นหนึ่งเลยนะพัฒนาตัวเองข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอยู่กับที่ฟอร์มอยู่แค่กับไบรตันแบบนั้นไม่ใช่ มันต้องยกระดับไปอีก นะครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนักเตะแต่ละคนที่ย้ายเข้ามาอย่างนั้นคิดเท่นอ่ะ คือฟอร์มกับดอร์ทมุนด์มันก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้คือคุณต้องยกระดับขึ้นไปอีกอ่ะ ก้าวกระโดดเลยนะมันต้องขึ้นไปอีก ถ้าจะ สร้างความประทับใจกับแฟนบอลหรือ first impression ให้กับแฟนบอลครั้งแรกที่ได้ดูอะไรเงี้ย มันต้องอย่างนั้นเลยครับมันต้องตอบโจทย์ดังนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่านักเตะแต่ละคนมันจะโชว์ฟอร์มแบบไหนนะสำหรับนักเตะใหม่นะผมก็ต้องตามลุ้นกันแล้วกันนะโอเคเดี๋ยว พูดมาเยอะนะไปฟังบทสัมภาษณ์ดีกว่านะครับผมนะ เขาบอกว่า โควิลกับเลียมดีแลบเนี่ยก็ถูกแบนนะครับผม ก็จะหาวิธี แก้ปัญหาต่อไปนะในการขาด2คนนี้ ทางชัวอาเปโดเนี่ยพร้อมแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็ได้นิโก้กลับมานะครับผมเรามีนิโค ลัสแจ็กสันกลับมานะครับผมก็คอยหมุนเวียนแล้วกันครับผมว่านะ อาจจะส่ง2คนเลยก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมหรือจะเป็นมาดูเก้ปีกเนโต้พาเมอร์จาเปโดอย่างนี้ก็ได้นะครับผมไม่แน่ มาเลสกาก็พูดถึงทั้ง3กองหน้านะครับก็คือจาเปโดเลียมดีแลบและก็นิโคลัสแจ็กสันพวกเขารู้ตำแหน่งหมายเลข9ของเชลซีเป็นอย่างดีผมเคยพูดไปแล้วหลายครั้งว่าในความคิดผมเนี่ยผมชอบให้นักเตะ 4-5 คนทำประตูได้ 10-12 ประตูหรือมากกว่ากองหน้าคนเดียวที่ทำได้ 40 ประตูมากกว่าคือไม่ใช่ว่าจะไปให้กองหน้ายิงอยู่คนเดียว 40 ประตูนะไม่ใช่ครับคือเหมือนมาเลสกาไม่ได้หวังอย่างนั้นอยากให้ยิงร่วมๆกันเนี่ยรวมกัน 40 ประตูอะไรประมาณนี้นะเราคาดหวังว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยผู้เล่นแนวรุกของเราจะทำประตูได้มากขึ้นกว่านี้นะครับผม แล้วก็เขาพูดต่อว่า ในแง่ของแผนการเล่นในวันพรุ่งนี้นะผมคือเราจะพยายามปรับเปลี่ยนเล็กน้อย แล้วก็จะหาทางออกอีกทีพรุ่งนี้ เราก็จะทำแบบเดียวกันแบบ ที่เล่นกับ ไม่ว่าจะเป็นเกมกับเบนฟิก้าหรือกับพาเมรัสประมาณนั้นนะครับผม อาจจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันขาด2คนไงนะผมซึ่งเป็น ตัวที่แบบอาจจะบอกได้ว่าเป็นตัวหลักในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้นะผม แล้วก็เขาบอกว่า คุณก็พูดได้นะว่า ทีม แบบเชลซีได้เปรียบหรือเสียเปรียบคือเรื่องประสบการณ์คือนักข่าวเขาเปรียบเทียบประมาณว่าเอ้ยทีมเชลซีเนี่ยเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะข้อมูล ทีมเชลซีเนี่ย นักเตะอายุรวมกันนะ24 ปี124 วันนะผมก็ ข้อมูลจากคีแรนกิลนะจากเดลี่เมลแล้วเขาบอกว่าฟูมิเนนเซ่เนี่ยทั้งทีมรวมกันอายุเฉลี่ย31 ปี 12 วัน มันเหมือนกับการเจอทีมเด็กกับทีมผู้ใหญ่เจอกันนะครับผมก็คือแบบ ถามถึงประเด็นตรงนี้มาเลสกาพูดว่าคือมันเป็นข้อได้เปรียบก็เสียเปรียบกันเพราะประสบการณ์นักเตะ อายุน้อยเนี่ยของเราอ่ะเทียบได้กับ ประสบการณ์ของนักเตะของฟูมิเนนเซ่ได้เลยนะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เราเคยมีฤดูกาลเต็มๆร่วมกันในพรีเมียร์ลีก เราอาจจะเป็นทีมที่อายุน้อยที่สุดทีมแรกหรือทีมที่2ในรายการนี้มันเป็นการทดสอบที่ดีนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องมาดูเอเก้นะเขาว่าตลอด ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวกับอาร์เซนอลหนักมากใช่ไหมเหมือนมีข่าวบรรลุข้อตกลงส่วนตัวได้ทีนี้คุยกับเชลซีเชลซีเรียก50อาร์เซนอลอยากจ่าย40อะไรประมาณนี้ใช่ไหมนะครับผม มาเลสกาพูดถึงมาดูเอเก้เขาบอกว่า ส่วนตัวเขาแล้วเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับอนาคตเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนเกมกับพาลเมรัส เราให้เวลาเขา30นาทีแล้วเขาเล่นได้ดีมากนะไม่ต้องสงสัยเลยถ้าเราต้องการเขา เขาจะช่วยเราได้หวังว่าเขาจะจัดการกับเรื่องนั้นได้ในเวลาแบบนี้นะก็คือเรื่องอนาคตตัวเองจะเอายังไงนะครับผม ก็คงจะ เหมือนไม่ได้ปิดประตูย้ายอะครับ มันมีโอกาสแง้มไปเลยคืออาจจะเกิน 50% ด้วยซ้ำถ้า ตัวมาดูเอเก้ต้องย้ายเพราะว่า อย่างที่เราทราบนะครับผมหลายๆช่องเขาบอกไปว่าเชลซีเนี่ยต้องพยายามขายนักเตะให้ได้นะ60ล้านอ่ะ60ขึ้นไปอ่ะ เพื่อ สามารถที่จะลงทะเบียนนักเตะใหม่ที่เราเซ็นมาในซัมเมอร์เนี่ยครับตลาดซัมเมอร์เนี่ยคืออย่างเลียมดีแลบกิตเทนอะไรพวกเนี้ยเอสเตวาอะไรอย่างเงี้ยนะที่ลงทะเบียนอ่ะนะผมคือเราต้องเซ็นต้องปล่อยนักเตะให้ได้แบบเยอะ คือถ้าปลอดภัยเลยนะผมว่า100ล้านจบเลย ซัมเมอร์เนี่ยขายได้เกือบ100ล้านอะไรเงี้ยจบ ไม่น่าจะมีอะไรกังวลลงทะเบียนได้ตามปกติผมว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เขาบอกถึงแจ็คสันนะครับผมก็ตอนนี้เขาซ้อมกับเราได้ดีครับแต่น่าเสียดายเนี่ย เขาโดนไล่ออกก็เลยไม่ได้ลงเกม2เกมหลังสุดที่ผ่านมาน่าเสียดายสำหรับเขาและพวกเราเขากำลังซ้อมได้ดีสำหรับฤดูกาลใหม่และอนาคตนะครับเราตัดสินใจส่งผู้เล่นอีก9คนลงสนามตอนนี้เขาโอเคแล้วนะครับผม ก็คือเหมือนอาจจะมีโอกาสออกสตาร์ทนะสำหรับแจ็คสันนะผมเพราะว่า ก็ไม่แน่ไงมาดูเอเก้ มีข่าวจะย้ายทีมก็อาจจะไม่ต้องลงนะครับโยกแจ็คสันไปเล่นปีกซ้ายก็ได้หรือเจ้าเปโดปีกซ้ายแล้วแจ็คสันข้างหน้าไปแล้วแต่เลยนะครับผมมันสามารถ หมุนเวียนกันได้นะครับผม แล้วก็เรื่องของลาเวียนะครับคือเกมนี้ไม่ฟิตนะไม่ได้แบบว่าเจ็บหนักอะไรนะที่ต้องพักแบบไม่ซ้อมไม่ได้ไม่ใช่นะครับคือลาเวียซ้อมได้แต่ว่าต้องซ้อมเดี่ยวนะครับผมเขาบอกว่า ดังนั้นเนี่ย ลาเวียจึงไม่พร้อมในเกมสำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับผมก็คือแน่ๆคือความฟิตเรื่องความฟิตนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับทีมคู่แข่งที่เราเจอนะก็คือฟูมิเนนเซ่มาเลสกาเขาบอกว่า เรนาโต กาโชวะอย่างนี้บอกไม่รู้นะผู้จัดการทีมของฟูมิเนนเซ่ครับก็เป็นผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์สไตล์การเล่นของเขาเนี่ยผมเคยดู บางเกมนะตอนที่เขา คุมทีมเกรมิโอนะครับผมมันชัดเจนมากเกมทั้งหมดในระยะนี้เนี่ย จะเป็นเกมการแข่งขันที่ยากสำหรับเรานะแสดงว่าศึกษาพอสมควรนะ แม้กระทั่งเขาเคย คุมเกมิโอมาแล้วมาคุมทีมฟูมิเนนเซ่นะครับทั้งนั้นแสดงว่าทำการบ้านพอสมควรนะสำหรับ เอนโซมาเลสกาแล้วก็พูดถึง เกี่ยวกับเตียโกซิวานะครับผมเตียโกซิวาเนี่ย มาเลสกาเขาบอกว่า ก็ ผม happy ดี นะครับผม คือนักเตะเชลซีเนี่ยอยากเป็นเหมือนเตียโกซิวามากขึ้นมาเลสกาบอกว่า ก็ happy ครับที่ วิธีการของนักเตะของเราเนี่ยทำคิดเป็นแบบนี้ประมาณนั้นคือแบบอยากจะเป็นเหมือนเตียโกซิวา คือมันจะมีบทสัมภาษณ์ก่อนเกมอะไรของเตียโกซิวาเขาพูดไว้มันไม่รู้เหมือนกันว่าบทสัมภาษณ์ก่อนเลยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีคำพูดนะประโยคที่บอกว่า คือตัวเขาเองไม่ได้รู้จักมาเลสกามากขนาดนั้นแต่ว่า นักเตะหลายคนในทีมเนี่ยก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะเพราะหลายคนก็สนิทนะครับผมนะ แล้วก็เขาบอกว่า เราเอนโซมาเลสกาพูดถึงเตียโกซิวาเขาบอกว่าเขาเคารพเตียโกซิวาอย่างแน่นอนนะแต่เราต้องเตรียมเกมให้พร้อมในการเจอกับฟูมิเนนเซ่เราต้องระมัดระวังในหลายๆเรื่องนะครับผม แล้วก็พูดถึงเรื่อง ในการพัฒนาทีมนะในการ develop improve อะไรต่างๆนะครับเขาบอกว่า ยังมีช่องทางให้เราปรับปรุงได้ปรับปรุงอยู่เสมอนะผมเรากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่เราสามารถทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้หลายอย่างเช่นการเล่นเกมรุกที่ดีขึ้นโจมตีที่ดีขึ้นการป้องกันเล่นเกมรับที่ดีขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องไกเซโดนะครับผมเขาบอกว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญมากนะครับเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของซีซั่นนี้เลย เขามีความสำคัญกับเรามากๆโชคดีที่เรามีลาเวียอยู่ด้วยเราสามารถส่งอันเดซันโตลงสนามเมื่อวันก่อนเราก็มีความสุขมากนะคือตอนเจอกับพาเมลัสคือเลือกส่งอันเดซันโตสนะเพราะว่า มันเกิดอุบัติเหตุก่อนเกมเล็กๆน้อยๆคือลิสเจมไงนะผมแต่ว่าเลือกส่งอันเดซันโตสนะครับผม เรามีความสุขมากเราจะมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีเขาอยู่ในทีม ก็อย่างที่บอกครับผมพูดไปต้นคลิปแล้วก็คือเกมเนี่ยมันไม่น่ากังวลมากเหมือนตอนเราเจอพาเมรัสนะครับ ไม่กังวลเท่าไหร่นะครับผมถ้าไกเซโดถ้าลงอย่างนี้ได้คือรอบชิงมันแทบจะการันตีลงแน่ๆนอกจากว่าโดนใบแดงเกมนี้นะครับผมนะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเจาเปโดนะมาเลสกาบอกว่า เขาเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดนะในตำแหน่งเกมรุกของเรา มันก็เขาแตกต่างจากแจ็คสันนิดนึงคือตัวเขาเองมาเลสกามองว่าแจ็คสันคือเบอร์9นะครับผมคือเขาพูดนิยามเจาเปโดประมาณว่าแบบเบอร์9ก็ได้เบอร์10ประมาณเนี้ยนะครับผมเล่นปีกได้ นะครับผมนะก็ประมาณนี้สำหรับบทสัมภาษณ์ ของเอนโซมาเลสกานะครับผมประมาณนี้ครับโอเคไปดูรายชื่อนะครับ 4-2-3-1 นะผู้รักษาตัวโรเบิร์ตซานเชสแนวรับเนี่ยออกสตาร์ทเลยครับว่าผมว่าลิสเจม ถ้าเป็นรีวาโควิลลงไม่ได้คงจะเป็นโทซินมั้ง แล้วก็โอ้โหเลือกบาเดชิลนะ คือมันไม่มีทางเลือกนะ หรืออาจจะเป็นชาโลบาแต่นี้ไม่รู้นะผมคือปรับเปลี่ยนกันได้นะผมแล้วก็แบ็กซ้ายมาร์คคูคูเรยาตรงกลางเนี่ยไกเซโดลงแน่นอนส่วนเอนโซก็ลงแน่นอนนะผม ฮูสกอร์เขาให้3แนวรุกเป็นเนโต้พาลเมอร์เอ็นคุนคูนะ ให้เอ็นคุนคู หน้าเป้าเป็นจาเปโด ส่วนผมเองนะ ผมว่าโอเคมาดูเก้ มัน 50-50 เพราะว่ามันมีข่าวอยู่ใช่ไหมเรื่องอนาคตอะไรต่างๆอาจจะกลัวสมาธิหรืออาจจะไม่พร้อมประมาณนี้ใช่ไหม อาจจะเป็นแจ็คสันหรือถอยเจ้าไปโดลงมาแทนตรงเอ็นคุนคูแล้วก็ให้แจ็คสันเป็นหน้าเป้าพาลเมอร์เนโต้ ผมคิดอย่างนี้นะ ผมแล้วก็เป็นไกเซโดเอนโซ นะครับผมแนวรับนี่อยากจะให้เป็นลิสเจมชาโลบาและโทซินก็ได้นะ แล้วก็มาร์คคูคูเรยาแล้วก็ โรเบิร์ตซานเชสคงออกสตาร์ทอยู่แล้วครับคนนี้นะประมาณนี้ส่วนฟูมิเนนเซ่เนี่ย อาจจะเป็นตัวรุกมั้งที่เขาพอจะอันตราย นะครับผมแต่ว่าเกมรับเนี่ยโอ้โหอิกนาซิโอกับซิลวานี่แน่นนะ คือเอาง่ายๆคือผมว่าในรอบต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเจอฟูมิเนนเซ่เนี่ยอาจจะเจาะแนวรับยากที่สุดแล้ว ผมว่านะ แต่ถ้าเราเจาะได้แล้วได้ประตูเร็วผมว่า ไม่น่ามีปัญหาแล้วคงจะไม่ยากเกินไปแล้วถ้าเจาะได้นะคือพรุ่งนี้ เนี่ยมันอยู่ที่ลูกแรกเลยครับประตูแรกของเกมว่าเป็นใคร ถ้าเชลซีทำได้ แล้วคุณรักษาสกอร์ได้ในครึ่งแรกครึ่งหลังก็อย่าให้เหมือนภาพเดิมๆในกรณีเจอกับพาลเมรัสแค่นั้นเลย ปล่อยให้พาลเมรัสบุกอยู่ตั้งนานนะเป็น10นาทีจนเขาได้ประตูจากเอสเตวาล นะครับ คือไม่อยากเห็นภาพตรงนั้นพอคือที่เหลือเนี่ยถ้าเราคุมเกมได้อะไรได้มันไม่มีปัญหานะครับผมดังนั้นเนี่ย มันลุ้นแค่ลูกแรกครับ ถ้าเชลซีเปิดมาครึ่งแรกยิงได้การไปรอบชิงชนะเลิศมันขาข้างหนึ่งก้าวไปแล้วครับประมาณนั้นนะผมคือ พอมีไกเซโดมันวางใจอะครับต่อให้ขาดรีไวโควิลเป็นกองหลังตัวหลักอะไรเนี่ยมัน คืออย่างน้อยเนี่ยมันมีไกเซโดคอยตัดไม่ให้ไปถึงกองหลังโดยเร็วอ่ะ มันไม่เหมือนเกมที่แล้วนะครับผมที่ อันเดซันโตสมันไม่ได้เชิงรับขนาดนั้นและเอนโซก็เติมขึ้นไปมันก็ไม่ได้แบบว่าลงมาเล่นเกมรับขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ย ไม่ค่อยกังวลแต่ว่าอยู่ที่ว่า เราจะเล่น90นาทีเดี๋ยวจะเล่น120นาทีนะครับผมอย่างนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็อยากจะให้เล่น90นาทีนะรอบชิงชนะเลิศนู่นเลยนะรู้สึกจะวันอาทิตย์เลยปะ13 14ประมาณเนี้ยวันที่อาทิตย์ที่13อ่ะนะผมเพราะว่า มันเตะตี 2วันไอ้เนี่ยวันจันทร์นะผมเข้าวันจันทร์อ่ะตี 2นะครับผมมันถึงจะเป็นรอบชิงชนะเลิศ นะครับผมสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะผมก็คือชิงวันอาทิตย์อ่ะเวลาตี 2ครับยังไงก็ประมาณนี้สำหรับในช่วง BeforeTheMatch ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch เกม ชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 นะครับที่ฟลูมิเนนเซ่พบกับเชลซีในรอบรองชนะเลิศเตะกันในคืนวันอังคารเวลาตี 2ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ